สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บไอเลสนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการปรับบล็อกเวลาตีบล็อกแตกปุ๊บจะ drop เป็นบล็อกอื่นๆหรือเป็นไอเทมก็ได้นะครับ อ่าขั้นแรกเราก็มาเปิด Eclipse เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าพอเปิด Eclipse เราก็จะเห็นโค้ดที่เราได้สอนไว้ใน lesson ที่แล้วนะครับ ขั้นแรกให้เราทำการเปิด ไฟล์บล็อกนะครับ ก็คือเราสร้างบล็อก iStone ไว้ใช่ไหมครับ ให้เราเปิดที่แพ็กเกจที่เราสร้างไว้บล็อก iStone อ่า เราก็จะเห็น โค้ดเก่าของเราใช่ไหมครับ ให้เราทำการประกาศอีกตัวอีกตัวนะครับ คือ public int id หลับเป็ด วงเล็บ int i random j int k อ่ะง่ายๆครับ อ่า พอเราเปิดปีกกาเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้น error ตรงนี้ใช่ไหมครับ จริงๆไม่ใช่ error ครับ เพราะ มันเป็นมีไฟล์อยู่แล้ว เราต้องทำการ import มันเข้ามาครับ กด import เข้าไป มันจะขึ้น error แล้วครับ อันนี้ของจริงก็คือ ถ้าทำการ add return statement นะครับ คือ return statement อันนี้ใช่ไหมครับ แต่เราต้องพิมพ์เอานะครับ ทีนี้ ต้องพิมพ์ว่า return อ่า ตอนนี้จะเป็น ชื่อไฟล์ครับ ที่เก็บตัวแปรของบล็อกไว้ก็คือ istone ใช่ไหมครับ istone ก็คือชื่อไฟล์มันจะเป็น main inlet main inlet dot istone แล้วก็ dot อีกที block id อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้ error ก็จะหมดนะครับ ในที่นี้ผมจะขอปรับเปลี่ยนความหนาของมันหน่อยครับ เป็น ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ดินนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจไปนั่งหาเครื่องมือ ในการ มานั่ง หาเครื่องมือในการตีบล็อกนะครับ ผมจะใช้มือเปล่าต่อยบล็อกก็เลย ทีนี้จะได้ drop ง่ายๆ แล้วเราต้องปรับตรงนี้เป็น material ไม่ใช่ล็อกนะครับ ถ้าล็อกนี่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ เราต้องเป็นกาว หากใช้เป็นเครื่องมือเราก็ปรับเป็นล็อกคือหิน อ่า ในที่นี้เราก็จะปรับให้เป็น material dot block id นะครับ กดเข้าไปทดสอบกันเลย อ่า ก็หาแร่ดินก่อนทำบล็อก ทำบล็อกมันก่อนนะครับ ไอเลสบล็อกไอเลสแล้วก็ลองตีดูครับ ปึ๊บ อ่าบล็อกไอเลสตกแหละ เห็นไหมครับ หนึ่งบล็อก คือตีบล็อกแตกก็คือบล็อกไอเลสก็จะตก ปึ๊บอันนี้เราจะลองมาปรับเปลี่ยนอะไรกันนิดหน่อยนะครับ คือถ้าเราอยากให้ไอเทมตกใช่ไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น ปึ๊บปึ๊บลบไปนะครับ main i let i item ใช่ไหมครับ ปึ๊บ เราก็กด dot i item แต่อันที่เราจะเป็น dot block id อันนี้จะเป็น dot shift index อ่า เมื่อกี้ก็ผิดนิดหน่อยนะครับ dot i item dot จะขึ้น dot shift index a อยู่ไหนว่า อ่า งั้นเราพิมพ์เอาเองเลยแล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้น s h i shifted index อ่า นี่คือการ drop ไอเทมนะครับ อ่า เข้ามาลองวางบล็อกปุ๊บ ต่อยต่อยต่อยปุ๊บ อ่า กลายเป็น drop ไอไอเทมไปแล้วนะครับหนึ่งอัน อ่า ในที่นี้เราก็จะสงสัยว่า อ่ะทำไมมัน drop ได้เพียงแค่เพียงแค่อันเดียวใช่ไหมครับ ทำไมทีพวกแร่ถ่านหินที่เราไปตีมันยัง drop ได้เยอะมากเลย อ่ะทีนี้เราก็ต้องเพิ่มมาอีกตัวแปรอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ public int quality quantity drop วงเล็บ random ran อ่ะ ง่ายๆเป็น ran แล้วกันนะครับ ทีนี้มันจะให้เราทำการ add return statement นะครับ ว่าจะให้ drop กี่อัน drop อ่ะ เอาไป drop สามอัน เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นบล็อกเหมือนเดิมก็ได้ครับ หรือจะเปลี่ยนไอเทมเหมือนเดิมครับ แต่ในที่ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นบล็อกนะครับ เพราะว่าตีเสร็จบล็อกได้ตกจะได้วางต่อเลย ไม่ต้องมานั่งหาของ craft ใหม่ main redstone dot block id เรามาหาบล็อกดินทำบล็อกกันก่อนนะครับ อ่าเราลองมาทดสอบกันว่ามันจะ drop ถึงสามอันไหม ปึ๊บอ่าสามอันเห็นไหมครับ แต่เราก็สงสัยอีกใช่ไหมครับว่าอ้าวทำไมต้องกำหนดเลขตายตัวสามอันโดยเฉพาะเลย เราก็ทำการปึ๊บ เราก็ทำการเขียน ค่าให้มัน random ว่าจะเอา drop กี่อัน เอากี่อันดีก็เช่น เรากำหนดตัวแปร random ไปแล้ว เราเรียกจาก Java มาแล้วนะครับ เราพิมพ์ฟังก์ชัน rand คือฟังก์ชันนี้ใช่ไหมนะครับ rand dot หนึ่ง int อ่า เอาเป็นสองบวกหนึ่ง อ่า มันก็จะ drop drop ประมาณสอง หนึ่งถึงสองอัน ไม่หนึ่งก็สองอันนะครับ หลังจากตีบล็อกแตก อ่า เราจะมาลองกัน อ่า drop สองอันเห็นไหมครับ อ่า เราก็มาลองอันหนึ่ง อ่า กลายเป็น drop อันเดียวละ แต่มันจะไม่ drop สองสามอันนะครับ มันจะคือทำการ random ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละบล็อก เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บกลายเป็นสามแล้วอันนี้ อ่า นี่คือการ random บล็อกแบบง่ายๆครับ ฟังก์ชัน random ใน Java ครับ อ่า เป็นสอง อ่า บางทีก็เป็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ คือถ้าเราเข้าใจฟังก์ชัน random ของมันแล้ว เราเราสามารถเขียนใน int เป็นสูตรคำนวณได้อัตโนมัตินะครับ ในที่นี้เราจะสามารถทำให้เป็น drop อะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลยครับ อ่า อันนี้ก็หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรสอนต่อแล้วก็สอน random drop item เรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันที่เว็บ ไอ เอ็น เอส นะครับ